วันนี้หันไปหน้าตัวเองด้วยสามคน ยายมนเนาะ
รอทิพย์
ซอทิปมากินอ่า
ยายข้าวหลามเด้
เอ้ยแยกข้าวหลาม Official
ราคาแยกขาวหลามนะคะ
มานั่งกินอ่า mango ค่ะ mango
หมักม่วงค่ะ
Mango นี่คืออะไรนะคะ
คือหมักม่วงค่ะ
มักม่วงเหรออืม
อืม
หมักม่วงหมักม่วงสุกเลี้ยง
มักม่วง
มักมัก
หมักม่วงสุกเลี้ยงห่วยห่วยเนี่ยมันยากถึงเนาะ
มักม่วงเหิมไม่ใช่มักม่วงสุก
เอาสิ
อืมมันเหิมนะเนี่ยมันไม่ได้สุก
มันเหิมเหรอ
เออ
อืม
อ่ะภาษาไทยเขาเรียกว่าว่าไงคะ
อะไรคะ
ภาษาไทยอ่ะ
มะม่วงหามอะค่ะ
เอามะม่วงหามใช่ไหมคะ
อ่า
หมักม่วงเฮิมเลี้ยงอุยหุยหวานจุ้ยจุ้ย
อืม
อืมแซ่บหลายเนาะ
บ๊ายบาย
ไม่อยากนั่งใกล้คนสวยค่ะ
ของฟรีพร้อมบ่
กองฟรีด้วยจ้ะ
สมสมน้ำหน้าคุณมาจากใครคะ
เขาเขาเอามาจากอืมเขาเอามาบริจาค <laughs> ของ
อันนี้ก็ อันนี้ก็
ของโรงทาน อันนั้นไม่ต้องโชว์อยากอายเพิ่น
เอาบอก็กินแล้วก็แซ่บเพื่อนนี่ค่ะ
นั่นล่ะมันมัน
อันนี้เพิ่นก็เอาเอาเอามาบริจาคด้วยกันเลยค่ะ
อืม ตีอ่ะ
อืม
ดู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 อู้
อันนี้ ต้องอันนี้ค่ะ
อะไรคะ
ประธานยศนะเลี้ยงนะคะ แดงโซดานะ
ยศ
มะนาว
ใช่ใช่เสียยศผู้เผียวปะคะแยกข้าวหลาม Official ใช่ไหมคะ
อ่าเมื่อไหร่จะได้กินของครูน้อยมั่งคะเนี่ย
<laughs>
อันนี้ประธานเลี้ยงแล้วนะคะ ดูแลลูกศิษย์ด้วยมีแต่คนหุ่นผอมๆนะคะเนี่ย
เอานมชมพูกัน
เอาอะไรคะ
เอานมชมพูกันจ้า
ลูกค้ามาแล้วค่ะ
ลูกค้ามาแล้วค่ะ แต่ว่าแม่ค้าแต่ซอทิพย์ยัง
เอานมทางนี้ได้ไหมคะ
นมสดก็มีนะคะ
เอานมสดไหมคะ
นมสดค่ะ
อันนี้นมสดอันนั้นนมอะไรคะ
นมข้นหมดแล้ว
อันนี้นมบูด
จำนวนเนี่ยเนาะ
นมบูดแต่ท้องไม่เสียนะคะ แบบกินแล้วจะอยากกินอีกนะคะ
นมสด นมสดแซ่บนะคะดูสิคะ
นมยังไม่หมดอายุนะคะ
ต้องเทียบ
นมยี่ห้ออะไรคะสว
คนถ่าย คนถ่ายปากไม่ดีค่ะ ไม่ไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะ
นม
อุ้ยใจ
นม
อุ้ยใจ
นมสดยี่ห้อสว
ว่าสิมาอันปิดเพิ่งอยู่อันเสียงล้ำน่ะ
อืม
อื
ได้ยินเด้
เสียงโรงงานจ้างมวน
ม
แหกปากไปเลย
ม่วนมวน
พวกนี้ไม่เอาแตหน้ากูอ้าง
คนสวยค่ะ คนสวย
ผู้ใดมันก็มักม่วนหมดละ
เดี๋ยวครบสี่สี่วันจะเปลี่ยนเป็นไอ้ยายกมลคนสวยดีกว่า
แยกข้าวหลาม Official
ยายกมลคนสวยแยกข้าวหลาม Official อ่ะ
เทียบเดี๋ยวพี่มาเอาได้
กมลรัตน์กับกมลทิพย์เนาะค่ะ
กาแฟร้อนอันหนึ่ง
ค่ะ
สองกมลเมื่อสองกมลมาเจอกัน
แหลกเอเล่
นมสดนมสดกับนมเปรี้ยว
อันนี้นมสดนะคะอันนี้
นมสด
นะคะ
อันนี้นมเปรี้ยว
ไม่หยังเป็นนมสดเนาะ
นมเปรี้ยวบ้าตี
นมเปรี้ยว นมบูดดิ
นมจากเต้า มันก็บูดพอกันนั่นแหละ
อันนี้อันนี้นมชมพู
มาพูดเยอะสดๆ ใหม่ๆเนี่ยเนี่ย
โอ๊ย ท้องอืดท้องเฟ้อมากินนมบูดได้ เฮ้ยมึงบ่ได้เด้อเนี่ยครูว่าบ่ได้เด้อ
อะไรอ่ะ
มันหยาบคาย
หยาบคายตรงไหน
นมบูด
<laughs> นมบูดก็หยาบคายเหรอได้อยู่
อืม
โอ้นมบูดซื้อๆ
อืม
ตายแล้
เบิ่งดูคุณครูเอ้ยเฮ็ดบาปใหญ่หมดหลาย
ว <laughs> คุณครูยิ่งว่าอยู่ <laughs> ว่าอะไรนะเจ๊เงาะไอ เอาเปรียบยายมนแล้ว
เจ๊
<laughs> เอานะคะเจ๊เงาะไม่ได้เอาเปรียบนะไม่ได้ไลฟ์น่าสงสารน่าสงสาร <laughs> ทำทำช่วยทำช่วย คุณน้าไปก่อนเดี๋ยวต่อไปก็ ถึงคิวตัวเองบ้างนะคะโปรดติดตามช่องเจ๊เงาะ
กูเพียสิได้ซอยมึงหลายมึงจะเบ้า
<laughs> ยายข้าวหลาม Official ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ